อ่าคุณศุภชัยไปแล้ว ภูมิใจไทย
ไปแจ้งความค่ะ ทีมกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยไปแจ้งความคุณณฐพรโตประยูรอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินและคุณกุสุมาลวตีสิริโกมุตอดีตผู้สมัครสวและอดีตสสของพรรคเพื่อไทย ไปแจ้งต่อศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะคะความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและแจ้งข้อความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาและพระราชบัญญัติพรรคการเมืองค่ะ
อืม
คุณศุภชัยบอกว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ได้กระทำความผิดตามที่จำเลยทั้งสองได้ร้องเรียน
อืม
ทั้งคู่ใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตมือไม่สะอาดจุดมุ่งหมายเพื่อต้องการจะทำลายพรรคภูมิใจไทยอันเป็นสถาบันทางการเมืองเพื่อประโยชน์ทางการเมืองให้กับพรรคการเมืองอื่นบุคคลใดองค์กรใดโดยมีกลุ่มใดได้ประโยชน์จากการทำลายล้างพรรคภูมิใจไทยดังนั้นจำเป็นต้องฟ้องทั้งสองคดี ส่วนสมาชิกพรรคที่ได้รับความเสียหายจากการกล่าวหาสมาชิกนั้นๆจะไปยื่นฟ้องแยกเป็นคดีอีกต่างหากนะคะ
หมายถึงแต่ละคนใช่ไหม
แต่ละคนจะไปแยกเป็นคดีของตัวเองอีกต่างหากแต่อันนี้คือในนามของพรรคภูมิใจไทย
อืม
แจ้งข้อหา แจ้งความผิดฐานหมิ่นประมาทแล้วก็แจ้งข้อความเท็จต่อเจ้าพนักงานค่ะ
อืม
กับคุณณฐพร
อืม
โตประยูรและคุณกุสุมาลวตีสิริโกมุต
อ่ะ ขณะที่ท่านผู้ชม ข้อยืนยันคือวันนี้ทำไมหลายคนติดตามว่าคุณทักษิณไปหรือเปล่า
ตอนบ่าย
คือมีความเชื่อจริงๆใช่ไหมว่าชายคนนั้นหนีไปแล้ว เออถึงถามกันเป็นข่าวใหญ่เลยเนี่ย คุณภูมิธรรมเมื่อเช้านี้บอกก็ยังเตรียมไปฟังคุณทักษิณเลยแสดงวิสัยทัศน์เรื่องปราบยาเสพติดบ่ายวันนี้
บ่ายนี้แล้วก็บอกให้สื่อรอถามคุณทักษิณเองว่าอยู่สู้คดี สิบสาม มิถุนาไหมแต่ส่วนตัวคุณภูมิธรรมเชื่อว่าไม่หนีเพราะว่าเงื่อนไขมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
อืม <laughs> ขณะที่ยังมีประเด็นคุณรังสิมันต์โรมวันก่อนพูดเรื่องอะไรนะน้อง เกี่ยวกับว่าด้อยค่านายกอ่ะ
คุณโรมบอก คือบอกว่าคุณทวีอ่ะควรที่จะต้องเชิญนายกก็คือคุณแพทองธารไม่ใช่ไปเชิญคุณทักษิณมาพูดเรื่องยาเสพติด
อ่ะเชิญแบบนี้เนี่ยเชิญพ่อนายกก็เท่ากับว่าด้อยค่านายก
ประมาณนั้นค่ะ
ทำไมปปสไม่เชิญนายก
คุณภูมิธรรมตอบแทนนะบอกมันจะไปด้อยค่ายังไงก็สมมุติว่าถ้าผมเชิญถ้าถ้าสมมติว่าเชิญผมในเรื่องที่ผมชำนาญก็เชิญผมได้นี่
อืม
ดังนั้นอย่าคิดอะไรเป็นการเมืองหมดนะคุณโรม
อืม อ๋อ